จังหวัดหนองคายเร่งทำถุงยังชีพช่วยประชาชนที่ถูกพายุพัดบ้านเรือนพัง จิตอาสาพระราชทานเจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เร่งบรรจุสิ่งของที่ได้รับการสนับสนุนจากสภากาชาดไทย ใส่ถุงยังชีพชุดธารน้ำใจ เพื่อส่งไปมอบให้ประชาชนใน 6 อำเภอจำนวน 1,209 ชุด ที่บ้านเรือนถูกพายุฤดูร้อนพัดเสียหายในช่วงวันที่ 7-8 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา วันที่ 13 พฤษภาคม 2563 ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย นายเจริญจิตสืบสาววงศ์นายอำเภอเมืองหนองคาย ได้ตรวจความเรียบร้อย การบรรจุสิ่งของใส่ถุงยังชีพของจิตอาสาพระราชทาน เจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองหนองคาย ที่ได้เร่งบรรจุสิ่งของที่ได้รับการสนับสนุนจากสภากาชาดไทย ใส่ถุงยังชีพชุดธารน้ำใจ เพื่อส่งไปมอบให้ประชาชนที่บ้านเรือนถูกพายุฤดูร้อนพัดเสียหายในช่วงวันที่ 7-8 พฤษภาคมที่ผ่านมาในพื้นที่ 6 อำเภอจำนวน 1,209 ชุดประกอบด้วยอำเภอเมืองหนองคาย 326 ชุดอำเภอโพนพิสัย 380 ชุดอำเภอเฝ้าไร่ 350 ชุดอำเภอท่าบ่อ 76 ชุดอำเภอรัตนวาปี 60 ชุด และอำเภอสังคม 17 ชุด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน